ครับผมก็เริ่มต้นจาก สาม ปีก่อนเนี่ยคุณแม่เกษียณนะครับจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนมาตลอด เขาก็มีเงินก้อนจาก Provident Fund นะแล้วก็เงินสะสมของตัวเองมาอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ความทุกข์ของคนที่ใกล้เกษียณหรือคนที่กำลังจะเกษียณไปก็คือว่าแหล่งรายได้ที่จะเป็น generate income มาเรื่อยๆ หลังจากนี้ไปมันไม่มีมันก็คือการใช้เงินก้อนที่มีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คราวนี้ ด้วยวิชาการทางการแพทย์ด้วยหลาย ๆ อย่างมันทำให้อายุของเราก็ยืนยาวขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าเงินก้อนนี้เราจะใช้ไปเนี่ยก็คือ ถ้าเราวางแผนไม่ดี มันก็จะมีโอกาสที่มันจะค่อยๆร่อยหรอลงไป เพราะฉะนั้นการจะตอบโจทย์นี้ได้ก็คือว่า แม่ผมอยากจะใช้ชีวิตในเกษียณให้มีความสุข นะครับ แล้วก็ใช้เงินได้ตามศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ก็เลยมาดีไซน์กันว่าเงินก้อนที่เขาอยากจะตั้งใจที่จะใช้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่ ก็พบว่าอยู่ที่อัตราผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี คราวนี้ตั้งเป้าต่อโจทย์ต่อไปก็คือว่าคือความทุกข์ของเขาคือเวลาเขาเห็นเงินก้อนของเขาเนี่ยมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ มันก็มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นมา เพราะนั้นก็โจทย์ที่ผมต้องรับมาแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอร์ตเนี้ยมันต้องมีความผันผวนที่น้อย แล้วก็ในระยะยาวเงินต้นมันควรไม่หาย หรือว่าอย่างน้อยๆ คือผลตอบแทนมันควรจะชนะเงินเฟ้อ ก็เลยวางพอร์ตว่าเป็นกองทุนรวมที่เน้นจ่ายกระแสเงินสดต่อเดือน จะเป็นในรูปแบบ Auto Redemption ก็ได้ จะเป็นในรูปแบบเงินปันผลก็ได้ ในแง่ของการกระจายความเสี่ยง มันก็เลยเป็นที่มาของการจัดพอร์ตแบบ global asset allocation หรือกระจายไปลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลก ก็จะมีการมอนิเตอร์อย่างต่อเนื่องนะครับ ของเราก็จะมีตัวระบบตัวพอร์ตโมเดลเนี่ยก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าตัว บี ไอ ซี หรือ Best in Class อีกแง่หนึ่งในแง่ของตัวว่าเอ๊ะแล้วกองทุนเนี่ยจ่ายผลตอบแทนออกมาในรูปปันผลออกมาในรูปของตัว Auto Redemption เนี่ยก่อนหน้านี้จ่ายได้เท่านี้ แล้วระหว่างทางมันจ่ายได้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น สมเหตุสมผลหรือเปล่าตามสภาวะเศรษฐกิจหรือเปล่า อย่างบางช่วงที่แบบอัตราดอกเบี้ยในตลาดมันลดลง แล้วสมมุติว่ากองทุนที่มันจ่ายออกมาเนี่ยปรากฏว่าจ่ายออกมาได้ผลตอบแทนที่เป็นเงินปันผลเนี่ยลดลงมากกว่าตลาด เราก็ต้องไปหาว่ามันมากกว่าเพราะอะไร มันมีกองอื่นที่ดีกว่าหรือเปล่า กระบวนการพวกนี้ก็ทำอย่างต่อเนื่องครับ ก็จะมีการประชุมกันเป็นรายสัปดาห์ แล้วก็มีการกำหนดกลยุทธ์พอร์ตว่ามาดูกันจริงๆจังๆว่าจะปรับพอร์ตหรือเปล่าก็ใช้เวลาประมาณสักเดือนละครั้งครับผม ที่ผ่านมาเนี่ยข้อดีของมันอย่างแรกเลยคือมันมีความผันผวนน้อยกว่าการที่เราไปซื้อกองทุนใดกองทุนหนึ่ง หรือว่าตัวตราสารทุนเพียงใดอย่างเดียว ความผันผวนมันน้อยกว่า แค่ความผันผวนมันน้อยกว่า แค่นี้มันเป็นจุดดีตรงที่ว่ามันทำให้นักลงทุนแม้แต่คนที่ไม่ได้สามารถ take risk หรือรับความเสี่ยงได้เยอะ ก็สามารถทนอยู่กับ ตัวความผันผวนนี้ได้ ในขณะที่อัตราความคาดหวังของตัวผลตอบแทนเนี่ยอย่างที่บอกไปคือ GIF เนี่ยตั้งเป้าหมายของตัวพอร์ตโมเดลเนี่ยเราคืออยากจะให้มันได้ return ที่max ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี อัตราผลตอบแทนที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยมันเป็นอัตราที่สูงกว่าเงินฝากธนาคาร อัตราที่สูงกว่ากองทุน Money Market Fund หรือกองทุนตราสารหนี้ ตรงนี้มันก็จะมันก็ตอบโจทย์กับในยุคที่อัตราดอกเบี้ยของทั้งโลกตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำ จริงๆ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยทะลุพันขึ้นมาแล้วก็อยู่แถวๆ หนึ่งพัน ล้านโดยประมาณสำหรับใครที่สนใจตัวพอร์ต Global Income Focus นะครับสามารถติดต่อ FINNOMENA ได้ที่ช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ โทรมาแล้วก็กด แปด นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คืออเข้ามาที่เว็บไซต์ finno dot me slash gif นะครับ แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวของท่าน แสดงความประสงค์ว่าสนใจในพอร์ต GIF เสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ Investment Advisor ของเราติดต่อท่านกลับไปเพื่อให้คำแนะนำและเข้าสู่กระบวนการเปิดบัญชีครับผม
ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน ความเสี่ยง และข้อมูลการลงทุน ก่อนตัดสินใจลงทุน